ไปเบิงผลการนับคะแนนล่าสุดในช่วงของเที่ยงคืนหกนาทีของวันที่เก้ากุมภาพันธ์หรือว่ามื้อนี้นั่นเองนะคะโดยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการรายงานผลการนับคะแนนอย่างบ่เป็นทางการค่ะ ผลการนับคะแนนนะคะรายเขตพบว่าเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะคะนายวรสิทธิ์กตินันท์พรรคเพื่อไทยค่ะมีคะแนนนำมานะคะโดยเขตที่สองต่อมาค่ะก็คือนายณรงค์ชัยวีรกุลจากพรรคไทยร่วมพลังมีคะแนนนำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เขตเลือกตั้งที่สามนะคะ นางพิมพการพ้นสมัครจากพรรคไทยร่วมพลังนะคะมีคะแนนนำนะคะแล้วก็เขตเลือกตั้งที่สี่นางกิตท่านย่าว่าจาดีจากพรรคเพื่อไทยนะคะมีคะแนนนำค่ะส่วนเขตที่ห้านะคะเขตเลือกตั้งที่ห้าค่ะนายสุทธิชัยจรุเนตรจากพรรคภูมิใจไทยมีคะแนนนำนะคะส่วนเขตเลือกตั้งที่หกนางสาวท่านท่ารีนะคะสันตพันธ์จากพรรคเพื่อไทยมีคะแนนนำเช่นเดียวกันนะคะเขตเลือกตั้งที่เจ็ดค่ะนางสาวสุดารัตน์พิทักษ์พรพันหลบนะคะจากพรรคภูมิใจไทยนะคะมีคะแนนนำเช่นเดียวกันนะคะส่วนเขตเลือกตั้งที่แปดนางสาวแน่นสมชัยจากพรรคภูมิใจไทยมีคะแนนนำเช่นเดียวกันไปต่อที่เขตเลือกตั้งที่เก้าค่ะนางจิตวรรณนะคะวังสุภกิจโกศลนะคะจากพรรคไทยร่วมพลังมีคะแนนนำเช่นเดียวกันค่ะส่วนเขตเลือกตั้งที่สิบนายสมศักดิ์บุญประชุมจากพรรคไทยร่วมพลังมีคะแนนนำและสุดท้ายนะคะเขตสุดท้ายก็คือเขตเลือกตั้งที่สิบเอ็ดนางสาวตวงทิพย์จินตเวชจากพรรคภูมิใจไทยนะคะมีคะแนนนำเช่นเดียวกันค่ะ